มะขามดอง มะขามดองพี่
แค่เนี้ยไปหลัง
หายใจออกแล้วเนาะ
หายใจออกหายใจออก
หายใจออกแต่เหมือนเหมือนว่ามันจะดัน
ไปโรงพยาบาลครับ
ถูกไหมเพราะเราอยู่มหาราชเนาะบัตรประชาชนไม่ได้เอามาไม่เป็นไร
เอาไม่เป็นไรพี่เอา
แต่ช่วงไม่ออกหรอกแต่ว่าลักษณะคือมันน่าจะขวางอยู่ไงแต่ว่าแกหายใจได้พูดคุยได้
หายใจได้แล้วเนาะ
มะม่วงเล็กอ่ะนะเหมือนมะม่วงอ่ะแบนๆไงมันจะใหญ่ตรงนี้เนี่ยแล้วก็กวาง
แบนๆเนาะ โอ้อันตรายเนาะ
ครับครับ
มันต้องค่อยๆเคี้ยวในพี่หรือไง
ใช่ครับ ปกติแกก็ไม่กินถึงโลหรอกแกแกกินแค่ถุงละแกกินคนเดียวครับ ที่เหลือก็ทำงานกันอยู่ เห็นจะวิ่งไปนู่นในป่านู่นนึกว่าแกเป็นไรเลยไปดูแกไปทุบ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 ใหญ่เลย
หายใจไม่ออกเนี่ย
ก็หายใจได้นิดนิดนึงครับแกบอกว่าแกหายใจได้อยู่
กลัวมันไปลง
กลัวมันจะไปยิงนี้เนี่ยโอ้ยอันตรายนี่กลัวอย่างนี้
อันตรายเนาะพี่เนาะช่วย
ครับ อย่างนี้เลยนี่
ช่วยกันเตือนภัยเนาะ
ครับครับครับ อันตราย ผมทุบยังไงก็ทุบจนทุบแกก็ทุบ
ทุบไหล่เนี่ยทุบ
ทุบหลังทุบหลังเนี่ยแล้วก็ทุบทุบแล้วเขย่าด้วย
นะ
หาวิธีที่เขาทำให้ออกอย่างเงี้ย
อืม
รัดแล้วก็ไม่ออกไม่ออกยังไงก็ไม่ออก
แกอึกอักอึกอักเลยเนี่ยตอน
วิ่งไปนู่นเลย
กินไปหลายคำไหม
ไม่รู้แกครับแกกินอยู่คนเดียว